สวัสดีจากเมืองแอดิเลดประเทศออสเตรเลียจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงจ้ะพี่น้องอากาศ เป็นเย็นๆจ้ะสิบเก้าองศาจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนจ้ะพี่น้องก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าอึมครึมอึมครึมฝนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอั่น เป็น ขี้ฝ้าบ่เห็นฮอดอีตะเว็นจ้ะเพราะว่าเป็นครึมๆจ้ะมื้อนี้ ฝนตกเบิดคืนแบบนี้ก็ต้นไม้ก็สดชื่นละจ้า บ่ต้องรดน้ำยากเลยมื้อเช้านี้ ปกติสิพากันรดน้ำผักทุกมื้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่แล้วเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนละ ต้นไม้ในสวนก็สดชื่นจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่ชมสวน ชมสวนแล้วยายก็สิไปชงน้ำ น้ำผึ้งผสมมะนาวให้พ่อใหญ่ก่อนจ้าพี่น้อง ยายใส่อั่นเกลือกับน้ำบักนาวเด้อจ้าแล้วก็ใส่น้ำเปล่าผสมกันจ้าพี่น้อง แล้วจั่งค่อยเติมน้ำร้อนจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วจั่งค่อยใส่น้ำจั่งค่อยใส่น้ำผึ้งจ้า ของพ่อใหญ่สิบ่ใส่น้ำผึ้งหลายเด้อจ้าพ่อใหญ่เลาบ่กินหวานแรง ของยายสิใส่หลายเติบอยู่ ยายมักหวานหวาน คนให้เข้ากันทีนี้ เอาไปตั้งไว้โต๊ะเตรียมเสิร์ฟให้พ่อใหญ่จ้า มาบัดนี้พี่น้อง เอาไปใส่กันนำมาพี่น้องโอ้ยอยากใส่อัน <laughs> ความสงบจักหน่อยกันนำมา <laughs> ออกส้มๆหวานๆพี่น้องน้ำบักนาว อัน พ่อใหญ่เลากินทุกมื้อ เลาก็สุขภาพเลาก็ดีอยู่จ้าว่าเลาเจ็ดสิบแล้วเลาก็แข็งแรงอยู่เด้อพี่น้อง เลาก็สิมีแต่ปัญหาอัน แต่ว่าบ่หลายจ้ะปัญหาอันสุขภาพก็บ่ได้เป็นอิหยังแบบหนักหนาแหมจ้ะก็สิมีเป็นธรรมดาก็สิความดัน จ้ะพ่อใหญ่เป็นความดัน ความดันต่ำ จ้ะแต่ว่ายายนี่บ่เป็นหยังยายบ่มีเบาหวานความดันจ้ะยายตรวจทุกปีจ้ะพี่น้อง ยายตรวจทุกปี อ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้เนาะหลายปีแล้วล่ะบ่แม่นห้าหกปีแล้วยายเป็นหอบหืดอยู่ยายมีอาการหอบหืดยาย ยายเคยอั่นพกยาเด้พี่น้อง ยายเคยพกยาพ่นสมัยนั้นเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงาน กระเป๋าอั่นกระเป๋าเฮ็ดงานใบบักใหญ่เด้ สิมียาพกอั่นพกยาเป็นแบบพ่นมีสองแบบพี่น้องตอนนั้นยายเป็นหนักอีหลีแบบเว้านำลูกค้าไปนี่ก็เมื่อยพี่น้อง แล้ว ยายมียาพ่นสองแบบเด้แบบพ่นปกติทุกมื้อกับพ่นฉุกเฉินเด้พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายบ่ได้ใช้เลยยายอั่นดีขึ้นแล้วคือยายดูแลสุขภาพเจ้าของ อั่นยายออกกำลังกายพี่น้องยายเลือกการออกกำลังกายยายบ่อยากพกยาตลอดเวลา ยายก็เลยหันมาออกกำลังกายจนเฒ่าซุมื้อนี้ล่ะพี่น้อง หลังจาก นี่หลังจากยายดื่มน้ำบักนาวแล้วยายก็สิไปออกกำลังกายจ้ะอย่างน้อยมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายดอกพี่น้องเพราะเจ้าของก็เฒ่าแล้วเนาะสิห้าสิบแล้ว สี่สิบกว่าสิห้าสิบกระโดดโลดเต้นแบบคือสาวๆก็สิบ่ได้แล้วจ้ะก็ออกออกนิดๆหน่อยๆส่วนมากเขาเจ้าเอิ้นหยังบอดี้เวทบ่ออกกำลังกายของส่วนร่างกายแม่จ้ะขยับแขนขยับขาขยับเอวจ้ะ น้ำหนักบ่ลดดอกพี่น้องแต่ว่ามันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าอั่นกระฉับกระเฉงนะจ้ะในวัยส่ำเฮาเนี่ยบ่มีโรคประจำตัวแล้วก็เวลาเฮาอั่นเคลื่อนไหว เฮารู้สึกสำบาย ก็ถือว่าโอเคแล้วจ้ะ อากาศเย็นๆมื้อนี้ดื่มน้ำบักนาวอุ่นๆรู้สึก ดีพี่น้องรู้สึกอบอุ่นดีจ้ะ เดี๋ยวยายขอตัวดื่มน้ำบักนาวต่อก่อนจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า